และวันนี้สงครามรัสเซียยูเครนเข้าสู่วันที่ สี่ร้อยสิบเก้า นะคะ ท่ามกลางแนวโน้มที่สงครามยืดเยื้อก็มีข้อเสนอออกมาจากประธานาธิบดีลูลาแห่งบราซิล แล้วรัสเซียก็แสดงท่าทีตอบรับด้วยนะคะ ว่าเป็นข้อเสนอที่น่ารับฟัง อีกด้านหนึ่งก็มีคลิปวิดีโอเปิดเผยออกมาว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเดินทางไปที่เมืองเคอร์ซอน ซึ่งเป็นพื้นที่สู้รบแล้วรัสเซียประกาศยึดครองมาได้ค่ะ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเดินทางไปที่เมืองเคอร์ซอน ได้พบกับกองบัญชาการการรบ ที่แคว้นเคอร์ซอนเนี่ยนะคะ ซึ่งอยู่ทางใต้ของยูเครน พื้นที่ที่ประธานาธิบดีปูตินไปเยือนเป็นส่วนที่รัสเซียยึดครองไปได้จากยูเครน ปูตินระบุกับผู้บัญชาการการรบว่าไปเพื่อรับฟังสถานการณ์
Мне важно услышать ваше мнение о том,
และรับฟัง การประเมินจากในพื้นที่
как складывается обстановка. Мне важно услышать ваше мнение о том, как складывается обстановка, послушать вас, обменяться информацией. Просил бы начать доклад с ситуации на Херсонском направлении, затем на Запорожском, а после этого
ผู้บัญชาการการรบหน่วยกองกำลังทางอากาศและกองกำลังดไนเปอร์และเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนอื่นๆรายงานสถานการณ์ในพื้นที่เคอร์ซอนและซาปอริเซียให้ประธานาธิบดีปูตินได้รับทราบค่ะ มาดูแผนที่ของแคว้นเคอร์ซอนค่ะเป็นพื้นที่ทางตอนใต้ของยูเครนนะคะเมื่อปีที่แล้วเป็นพื้นที่แรกๆที่รัสเซียโจมตีรุกคืบและยึดครองพื้นที่ไปจากยูเครนได้ เมืองเคอร์ซอนก็คือเมืองเอกของแคว้นเคอร์ซอน แต่ในเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วกองทัพรัสเซียได้ถอนตัวออกไป โดยทางรัสเซียได้เสริมกำลังทางทหารเข้าไปเพิ่มเติมที่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำดานิโปรเพื่อรับมือกับการโจมตีตอบโต้กลับโดยรัสเซีย ทางเครมลินไม่ได้ยืนยันนะคะว่าปูตินไปเยือนเคอร์ซอนเมื่อใดค่ะ แต่ก็น่าจะเป็นอีกครั้งที่มีการเปิดเผยออกมาที่ประธานาธิบดีปูตินเดินทางไปยังพื้นที่สู้รบปีที่แล้วเดินทางไปยังแคว้นลูฮันส์นะคะและได้พบกับผู้บัญชาการการรบในพื้นที่ซึ่งก็เรียกเสียงฮือฮาได้ไม่น้อยที่ผู้นำรัสเซียเดินทางไปยังพื้นที่ที่มีการสู้รบและหลังจากที่คลิปของประธานาธิบดีปูตินเดินทางไปเยือนเคอร์ซอนได้เปิดเผยออกมาทางยูเครนก็เปิดเผยออกมานะคะว่าประธานาธิบดีเซเลนสกี้เดินทางไปอีกหนึ่งพื้นที่ของยูเครนที่กำลังมีการสู้รบอย่างหนักในวันนี้ด้วยค่ะ โดยเซเลนสกี้ไปเยือนพื้นที่เมืองอัฟดิฟกาซึ่งอยู่ติดกับแคว้นโดเนสที่รัสเซียยึดครองไปได้ และได้กล่าวกับทหารว่าขอส่งกำลังใจในช่วงอีสเตอร์ของนิกายออร์โธดอกซ์ มีภาพของประธานาธิบดีเซเลนสกี้นั่งคุยกับทหารที่โต๊ะนะคะ ซึ่งจัดตามประเพณีอีสเตอร์ที่จัดฉลองไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ขณะที่สงครามรัสเซียยูเครนที่ยืดเยื้อเข้าสู่เดือนที่ สิบสี่ และยังไม่มีวี่แววว่าจะหาทางออกได้ ท่าทีของประธานาธิบดีลูลาแห่งบราซิลก็น่าสนใจอย่างมากถึงจังหวะเวลาที่ปรากฏออกมาในช่วงเวลานี้นะคะ ก่อนหน้านี้เพิ่งจะเดินทางไปประเทศจีนได้พบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง
Do jeito que está a coisa, a paz está muito difícil.
และก็ มีรายงานว่า ต้องการที่ จะผลัก
Uh, it's it's gonna be a, a tentative uh, process because the way things are moving, peace is very difficult to be reached.
ดันวาระเกี่ยวกับยูเครน วัน นี้มีข้อเสนอออกมาจากประธานาธิบ ดีลูลาค่ะ ว่าต้องการที่จะเดินหน้าพูดคุยกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับสงคราม ไม่ใช่เฉพาะแต่รัสเซียและยูเครนเท่านั้น แต่จะต้องการพูดคุยกับสหรัฐและสหภาพยุโรปด้วยค่ะ
Dando uma contribuição. Ah, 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 do jeito que está a coisa, a paz está muito difícil.
Uh, it's it's gonna be a, a tentative uh, process because the way things are moving, peace is very difficult to be reached.
Sabe, o presidente, o presidente Putin não toma a iniciativa de parar.
President Putin doesn't take any initiative to stop the war.
O Zelensky não toma a iniciativa de parar.
Zelensky from Ukraine doesn't take any initiative to stop.
A, a, a Europa e os Estados Unidos a, terminam dando uma contribuição para a continuidade dessa guerra.
Europe and the U S continue to give the, in the, their way a contribution to continue the war.
Sabe? E, e eu acho que nós temos que sentar numa mesa
So we have to sit around the table
e dizer: chega,
and say, that's enough.
vamos conversar, porque a guerra
Let's start talking,
nunca trouxe, nunca trará benefício
because war never and will never bring benefits.
para a humanidade.
เป็นส่วนหนึ่งของการตอบคำถามผู้สื่อข่าวที่กรุงอาบูดาบีนะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางเยือนเอเชีย ผู้นำบราซิลพยายามที่จะรวบรวมกลุ่มผู้นำที่ต้องการจะคุยเรื่องสันติภาพ แทนที่จะคุยเรื่องสงคราม ลูล่าอ้างถึงประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน และประธานาธิบดีสาธารณรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ชีคโมฮัมหมัดบินซาเยดอัลนายัน ผู้นำทั้งสองที่ผู้นำบราซิลได้พบในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะ โดยประธานาธิบดีลูล่าระบุว่ากลุ่มที่จะหารือกันนี้ไม่สนับสนุนสงคราม โดยประเทศใดที่ส่งอาวุธไปช่วยก็ควรจะหยุดได้แล้ว ขณะที่ยูเครนสหรัฐและพันธมิตรระบุว่าการหยุดยิงจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อรัสเซียออกไปจากพื้นที่ที่ยึดครองก่อน และยูเครนมีสิทธิ์ที่จะขอการสนับสนุนอาวุธจากชาติตะวันตก เพื่อขับไล่ผู้รุกรานออกไป ที่ผ่านมาสหรัฐและสหภาพยุโรปส่งอาวุธเข้าไปสนับสนุนยูเครนและมีหลายประเทศส่งอาวุธไปสนับสนุนรัสเซียนับตั้งแต่เกิดสงครามค่ะ ต้นปีที่ผ่านมามีรายงานว่าเยอรมนีมีคำขอไปยังผู้นำบราซิลให้ช่วยสนับสนุนอาวุธด้วยแต่ประธานาธิบดีลูลาปฏิเสธ ผู้นำบราซิลย้ำว่าการตัดสินใจเริ่มต้นสงครามมาจากสองประเทศซึ่งเท่ากับการกล่าวโทษยูเครนด้วยและย้ำว่าการยุติสงครามยากกว่ามากเพราะจะต้องคุยกับหลายชาติไม่ใช่เฉพาะแค่สองชาติ ก่อนหน้านี้ผู้นำบราซิลได้โทรศัพท์คุยกับเซเลนสกี้เมื่อต้นปีค่ะ วันนี้บราซิลได้ต้อนรับรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียเซอร์เกย์ลาฟรอฟที่ไปเยือนซึ่งก็ได้พบกับรัฐมนตรีต่างประเทศของบราซิล ลาฟรอฟมีท่าทีตอบรับข้อเสนอของบราซิลและย้ำด้วยว่าต้องการให้ความขัดแย้งจบลงโดยเร็วที่สุด
Мы заинтересованы в том, чтобы украинский конфликт как можно скорее завершился. Мы подробнейшим образом не один раз уже объясняли причины происходящего и те цели, которые мы преследуем. В этой связи они заключаются прежде всего в том, чтобы гарантировать отсутствие на территории Украины каких-либо угроз военной безопасности Российской Федерации. А такие планы Запад реализовывал уже долгие годы. И вторая задача, конечно, защитить жизни и законные права русскоязычного населения востока и юга Украины.
รัฐมนตรีต่างประเทศบราซิลย้ำว่าต้องหาทางออกร่วมกันอย่างยั่งยืนค่ะ
Posição brasileira em contribuir para uma solução. Nossa posição em favor de um cessar-fogo imediato, de respeito ao direito humanitário e de uma solução negociada com vistas a uma paz duradoura que contemple as preocupações securitárias de ambos os lados.
โดยลาฟรอฟมีกำหนดพบหารือกับประธานาธิบดีบราซิลด้วยเช่นกันค่ะขณะที่โฆษก ทำเนียบเครมลิน
До сих пор они
สนับสนุนแนวทางของ
нигде о себе не проявили, эти элементы, нам неизвестно о существовании.
บราซิลด้วย
Любые идеи, которые принимают во внимание интересы России, озабоченности России, конечно, они заслуживают внимания. И, конечно, к ним стоит и нужно прислушиваться. И Россия готова это делать. Для нас главное — это обеспечивать собственные интересы. А что касается инициативы бразильской стороны, то, ну, пока рано давать какие-то оценки, потому что нужно все-таки обладать информацией такой, знать нюансы. И как раз получить эти нюансы сейчас имеет возможность наш министр иностранных дел.
ลาฟรอฟ เพสคอฟนะคะระบุด้วยว่าควรจะตั้งใจฟังข้อเสนอของบราซิลซึ่งต่างจากฝรั่งเศสที่ไม่ได้มีข้อเสนออะไร โดยก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีเอมมานูเอลมาครงเดินทางไปเยือนจีนพบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและพยายามที่จะผลักดันให้เกิดการพูดคุยระหว่างรัสเซียและยูเครน แต่ก็ไม่ได้มีผลคืบหน้าอะไรมากนักหลังจากที่ผู้นำฝรั่งเศสหารือกับผู้นำของจีนค่ะ